เนี่ย ก็
พวกนี้แม่แม่อยู่แถวนี้แหละ
เอา คือแลนจังสันละวันนี้กัดเธอเดียวนะ
ฮะ
กัดเธอเดียวคือแลนจังสันลูกนะ แม่ตัดพวกแตกเว้ย
แม่หนีอยู่เปล่า
ว่า ข้างหน้าไอ้ละคอกน่ะ คอกนั้นบ่กัดอยู่ด้วยหรอ เสีย ไปกัด แต่ว่าบ่คอกบ่แตกมันบ่แก
ฮะ
คอกบ่แตกก็มีคู่
อืม
เห็นไหมมันกินอยู่อ่ะ การลงทอดเราคือแรงยังสั่นยังวะเราคอกไหนเป็นไหนไอ้นี่ เหมือนนั้นแลซ้นกันนะคอกนะ อีย่ำย่ำไปรอดเดี๋ยวมันก็เข้าหาลูกดอกเมื่อกี้ยังกัดลงทอดอยู่ หามันนี่กัดไม่ถึงตัว
ช็อตโอ้โหไหลแล้วเบรกไหล ฮะ จำ ติดไม้ติดไม้ ไหลแล้วช็อตเบรกไหลแล้วยาวเลย โอ้เรือเรือ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหแรงดีชิ โอ้โหทอด โอ้ มาตักมาตัก โอ้โห โอ้แค่หัว โอ้ย กองกับว่าเห็น ผักนี้ โอ้ โอ้ คอกนี้ เจ็บคอเจ็บคอกว้างๆเลย ใส่ค้าง อื โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทอดมันจะหลุดหลุดเฟรมบอหลุดเฟรมบอ หลุดเฟรมเดี๋ยวนะครับ ผมจะให้น้องตักช่วยนะ ปลาอยู่นี่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าหลุดเฟรมไหม
สาม
อ่ะ
บ้าละตัวเดียวเนาะ
อ่ะดูคนนี้ก็ก็หลุดแหละเมื่อกี้เนี่ย มุมกล้องบ่ได้
คายักต้องเข้าใจ
อ่ะวัดดูแล้วกัน
อุ้ยสีเดียวกันเลย
ตอดเอ้ย
บอกว่าเอาให้ไอ้เก๋
บุญเอาคนมันก็บอกกูว่า ร้องกันตีเทคเนี่ยก็เช็คกันดิ
มีตัวเดียวทอนมันใจว่าข้อนี้มีตัวเดียว
เอ้าไม่พายอยู่ใส่วะ
อุ่นแค่หยุดไปแล้ว
ไม่พายเสียอีก นะครับยังอยู่ในเฟรมน้องอยู่นะแต่ว่าโอ้โหถอด
เขา
ยาว
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ไม่ต้องสืบถึงแท้
เอาต้องวัดอยู่เรือถอด
ถึงแน่ๆครับ
นี่ครับ ไม่รู้นะแล้วแต่กรรมการจะตัดสินนะถ้ามันถึง เพราะว่าอัดอยู่ จังหวะมันหลุดเฟรมมันดีปลามันหมุนเนาะมันลำบากมันลำบาก
ไอ้ไอ้นี่กดอันพี่สปูไหม
กดพี่ เขาต้องไม่พายอยู่พุ่น
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เรือเหมือนเดิม
เคลียร์เรือเคลียร์เรือ โอ้จังไดวะกล้อง โอ้แมน เสียบแบตใส่ดิ เสียบแบต มันจังบ่ดับ
เคลียร์เรือเคลียร์เรือ
นะครับน้องเคลียร์เรืออยู่นะปลาอยู่บนหัวเรือนะเนี่ย
กลางอยู่นี่กลางอยู่นี่
ก็คายักเนาะก็ลำบากนิดนึง อันนี้ผมจะใส่แบต เราจะเอากล้องไปถ่าย
โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาแบตนะครับ เข้ากล้อง GoPro นะครับ เพื่อที่จะเอากล้องครับไปถ่ายตอนวัดปลานะครับ แต่ตอนเอาแบตเข้าไปแล้วเสียงดันหายนะครับ ไม่รู้เพราะว่าสาเหตุอะไรนะครับ เราก็ ทำการ ถอดกล้องอ่ะเดี๋ยวรอถอดกล้องนะครับ ตอนนี้ ก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเอาเรือน้องทอสนะครับในการวัดนะครับ พื้นที่เยอะกว่าเรือผมนะครับ เรือผมมันมีเบาะนั่งนะครับทำให้วัดไม่ได้ จำเป็นต้องใช้เรือน้องทอสนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ จะเอากล้องออกนะครับ เพื่อที่จะวัดปลานะครับ น้องทอสก็ทำการเตรียมสายวัดนะครับผม ก็ทุลักทุเลนะครับผม ไม่เหมือนเรือที่ลำยาวๆใหญ่ๆนะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็กรรมการตัดสินแล้วนะครับว่าไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าหลุดเฟรมตอนตักปลานิดเดียวประมาณ สี่ห้า วิ อ่า โอเคไม่ว่ากันครับ กดตั้งขึ้นมาแล้วก็คือตามกฎครับผม น้องทอก็ทำการเตรียมนะครับ ให้หัวชน ก็ทุลักทุเลนะครับผม ก็อยู่กลางน้ำนะครับ ทำอะไรค่อนข้างลำบาก ทำการเตรียมวัดแล้วนะครับ นี่ผมก็จับกล้องในการถ่ายเพื่อจะ ให้การวัดมันชัดเจนนะครับ ให้สายมันตึงนะครับ อันนี้หัวชนนะครับ ก็ ปลามันก็ลื่นนะครับ ลื่นไปลื่นมาครับ มันมีน้ำอยู่ในเรือนะครับผม นี่ครับ แตะ ที่เท่าที่เท่าที่เห็นเมื่อกี้ก็น่าจะแตะแล้วครับ ก็หัวชน ตอนนี้อาจจะเลยไปนิดนึง เดี๋ยวต้องทอดขยับนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้มันก็ถึงนะครับ ยังไงก็ถึงครับผม นี่ครับ ถึงแล้วนะครับ นี่ หัวชน หัวชนนะครับ โอ้โห นานๆทีนะครับ กว่าเราจะเจอปลาไซส์ขนาดนี้นะครับผม นี่ครับ ถึงแล้วครับ ถึงนะครับผม ก็สวยงามครับ ก็พลาดไปไม่เป็นไรครับ ก็มาขา number นะครับ เป็น number D D ศูนย์สี่สองห้า นะครับ ก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ยังต้องหาต่อไปนะครับ เสียดายมากครับผม ช็อตหลุดนิดเดียวครับ ไม่ ไม่นึกถึงนะครับ ตอนตักปลาเราก็คิดว่ามันอยู่ในเฟรม แต่พอมาหันกล้องนี่คิดว่าก็เลยดึงเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ไหนหลุดไปนิดนึงครับผม ถ้าสมมติว่าถ้า ถ้าตักปลาเองขึ้นปลาเองก็อาจจะได้นะครับ แต่ ลำบากหน่อยปลามันตัวใหญ่ก็สวิงมันเล็กด้วยนะครับ มันอาจจะทำให้ปลาเราหลุดได้นะครับ น้องทอดก็เช็คอีกครั้งหนึ่ง อ่ะว่าชัวร์ไหมอ่า ชัวร์แน่นอนครับผม นี่ครับ อ่ะโอเคครับผม ก็ถือว่าพลาดกันไป เดี๋ยวหาใหม่ โอเค